ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเงาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทิพย์ทั่วแดน มื้อนี้ยายสินก็สิพามาก้นปู ก้นปูไปอ๋อเนาะค่ะเนาะ หลายคักพี่น้อง มื้อนี้ ยายสินมานำกัน4 5 6คนนี่แหละพี่น้อง หลายเป็นตะนาย ตอนซ่อน อยู่หม่องนี้ยายสินก้น บ่แม่นสิได้20ผู้แล้วบ่คะนี่ ปานพื้นหน้าเพิ่นน่ะโลดล่ะ มื้อนี้ได้หลายแล้วค่ะนี่เฮาก็มาก็ได้หลายแล้ว ได้เครื่องคู่แล้วล่ะ ฮูปูหลายเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ฝนดี ฮูหลายคัก เปิดไปไสพ้อแต่ฮูปู ซูงูซาวาอยู่ หลายคัก ฮูปูปีนี้หลาย ฝนดี ปูก็หลายเนาะค่ะเนาะ เปิดไปไสพ้อแต่ฮูปู ก้นปูไปอ้อ ตามภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ หลายคักเป็นตะนาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เพ็งมาอยู่ทางนี้ บ่แม่นสิได้หลายคักหรอบ่นี่หึ
มากินเลยมาบางที
โอ้พ่อปูตกงวกติ ปูตกงวกติ
จ้า
อ้าโธ่
มึงนี่กับพูดด้วย
เบิ่งหน้าหนูแม่ <laughs> อีพ่อแม่เอ้ยบ่ทันได้พอชั่วโมงแล้วนี่นะ ป๊าด อ่อนซ่อนแท้
พี่เลย
เป็นบ่อเลยติ
มาเด้อมาเด้อขึ้นมากินเด้อ
ป๊าดมาเบิ่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อเบิ่ง
แอ๊ตเสรีเอ้ยขึ้นมากินปูอีกเด้อ
มาเบิ่งเบิ่งหน้าหนูดู แล้วตานเอาตานเอา
เอิ้นตัวเล็กมานั่นแน่
เอ้ยตัวเล็กมากินอ๋อปูเด้อเด้อบัดติ ป๊าดเดี๋ยวสิป้าอวยให้เบิ่งใส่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 ดู ใส่ดู
ตัวนี้ว่าไง
เอ้ยหู
เออ
ยหูฝากกันเนี่ยเนาะ
มันนั่นย่านมันสับไรกวนเอา
พ่อแม่เอ้ย ก้นไปใส่เปิดไปใส่พอแต่หูปูติ
เต็มเอเรียอยู่ มาเด้อ
ที่ถูก เฮ้ยฝนดีบ้านนี่ฝนดีปีนี้หาบ่ยากเลยเนาะ
จ้าหาง่ายๆปูก็ได้
หาหูปูบ่ยากเลยเนาะ โอ้พอตูแล้วพอตูแล้วพอตูแล้ว
มันบ่เลิก พอโตแล้ว นั่นเห็นบ่
เดี๋ยวเบิ่งมันไตงอมๆขึ้นมา จับเอา
ตัวปู
มาแล้วมาแล้ว โอ้ไปอ๋อใส่ผักซี่
ใส่ผักชีใส่ผักบัว
ผักบัว ว้าเราเปิดไปเท่าไรกับพ่อเท่านั้น
ผักพื้นบ้านเฮา
โอ้ย
นี่ค่ะเด้อ
เอาของกิโลเต้นออก ว้านี่ เอาหาไป เอาซ่อน
ปวดหา
มองพ่อกับพ่อคักพ่อเนี่ย มันอึ้งตกหัวเป็นหมองเนาะเป็นหมอง
เป็นหมอง
เป็นหมองเป็นหมอง สีพาไปทั้งแม่เป็นมาเบิ่งบัดนี้ ป้า เป็นมาจะได้หลายคักแล้วบ่
หลายปวดคันเลย
โอ้ยคนดูนี่คนดูประจำหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ
คันแล้วคันแล้ว
ได้แท้ออกจากคู่แล้วทีนี่
นี่แหละ
ที่พ่อแม่
ตัวหมูโอ้ยขาดเครื่อง
มันตื่นแห้งสิ
ตื่นคัก
โอ้ยสิได้ทอเจ้าของบ่
เออ
โอ้ยสับกลัวเลยว่าตื่น
แม่ย่างดี
โอ้ยโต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  เออ
เออ
ว่าสิก้นโซ่จะคู่ใหญ่ๆเลยนี่
ได้จดวันนี้
อู้อย่าก้นแห้งหลายมันสิสับเด้ตัวนี้ ป้าดพี่น้องเอ้ยโอ้ยงูใหญ่คักใหญ่แน่เดี๋ยวเรามึงโชว์อยู่
ก็ทออย่าขวางเกลือ
โอ้โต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 โอ้ยมาจับโชว์จากบาทดู
อู้ล่ะตัวแม่ย่างดี
ตัวนี้
พูดล่ะเออ
ตัวบักใหญ่เลย ป้าดโถโถโถ เล่า เฮ้ย ที่พ่อแม่กัน ป้าดเอาซ่อนไปละ เออไอ้เรื่องมาแล้วตกหมวกแล้วตกหมวกแล้วเอาอีกละ อุ้ยหูนี่มันใหญ่แท้สิมีกบน้ำตัวนี้
กบ
ป้าดที่โถนี่ว่าเป็นตะเข่าดีแต่เสียมเจ้านี่
เขาตัวซื้อปีละสองดวง
ที่พ่อแม่กันคนดูเนาะซื้อปีละสองดวง ป้าดที่โถโอ้สับสับสับ
พูดล่ะ ตัวแม่ย่างดีเลยพูดล่ะ
นี่ป้าด คู่นี่ห้องก็เทออกค่ะเทออกไปไหม เทไปใส่ถุงมุงแล้วเพราะว่าเต็มคู่แล้ว เพิ่นเอาไปใส่ถุงมุงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนซ่อนเถอะ ว้า ตะอ่อน ขึ้นมากินเด้อพี่น้องเอ้ย หนานี่หนาปูหน้า หลายคักแท้ปี
ได้มาเด้อ
ปีนี้หลายคัก
เจ้าน้ำแช่ดีให้
โอ้ยก้นอยู่หม่องเดียวสิได้เครื่องคู่แล้วเด้อ เป็นประวัติศาสตร์เลยยายสิน ได้หลายคักมื้อนี้ เมียฮูปูหลายอยู่แต่ว่าเมียเนาะ คนบ่ไหวสนาสนายหลายคักก็หลายแน่ เอ้ย งัวก็วนคนเนาะ มึงเนี่ย คนคนไปใส่ก็นำคนไป ตะพือตะพือ หิวนมแลนมาหาแม่ให้เนี่ยงัวตัวนี้ สิได้ยับออกจากหมองขวย จากขวยปูหลายได้พี่น้องมัน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวยายสินคนจะอยู่หมองเดียว งัวมันก็มาวน งัวมันก็วนคนเนาะ มันก็บ่อยากอัน มันวนคนแม่ยายสินก็สิยับออกหนีจากหมองนี่ซะดอกฮูปูก็หลายดอกหางย่านงัวเนาะพี่น้อง งัวมาวนตั้งแต่คนเนาะ ได้หลายคักหลายแน่ยายเพิ่งมาก็ได้เทแล้ว ยายสินบ่ได้เทได้ซ้ำนี่ก็ว่าได้หลายคักแล้วยายสิน
ยายสินคู่บักใหญ่เนาะ
คู่บักใหญ่เนาะ บัดนี้สิยับออกจากหมองนี้ ฮูปูหลายคักหลายแน่เนาะพี่น้อง พวก อ้วยหน้านี้บ่ได้ตกขุมปูทันทีเลย เอ้หน้าหนูแล้วก็มาคั่นเอาอยู่หมองนี้อีกแล้วนี่ พวก แล้วเบิ่งในเปียงอันซ่อนหลาย ก้นอยู่หมองเดียวสิได้เต็มคูแล้วเนาะ เป็นจังได นี่รอบสองทีนี้อยู่คูนี่ รอบสองติ เอ้ยสิพาคนถงพายแล้วเด้อพี่น้องสิว่าตั๋ว พี่น้องเอ้ยสิว่าตั๋วเนาะตรงนี้ เทออกจากคูแล้วเด้อค่ะเนี่ยมึงแน่ อันซ่อนแท้
เดี๋ยวคูแล้วค่ะ เราเห็นว่าใกล้
โอ้ยข้อยสิตกขุมปู
เพิ่นสิมาจับเฮาซะ
ซ่อนหลาย
ไปคุณค่ะคุณแม่เถอะ
แล้วเบิ่งได้พี่น้องว่าแม่นยายสินเว้าปากมาเว้าเป็นเด้ แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งแน่ฮอดบ่ทันได้ฮอดเที่ยงซ้ำเบิ่ง ได้คักได้แน่เนาะโอ้ยข้อยย้านงัว <laughs> งัวก็ให้ งัวก็จะแล่นมาหาตะคน คนก็สะออนปูพูนแม่เพ็งมาแม่ยุ่น นั่นน่ะอีทางพุ่นเนาะ แต่ละคนนี่เนาะเบิ่งดู ว่ามันได้น้อยๆเบิ่งแน่คนได้คักได้แน่เนาะนี่เนาะนี่ มันซ่อนแท้
ตัวปูมันเนาะ
เออ โอ้ยโซ่จักหน่อยเนี่ยมีพ่อแม่เอ้ย <laughs> มาได้คักได้แน่ <laughs> เอ้ยก่อนได้แล้วก็สิค้านบัดเฮ็ดเนาะ สอนซ่อนเด้
เสียไปหยังพี่น้องเอ้ย
มันแหมว่าติมัน
คน
มันซ่อน สะออนหลาย ป๊าดมันได้คักได้แน่แท้หนูพิษแม่นเบิดเลยตินั่น
แม่นจ้า
ป๊าด
เอ้ยสะออนแม่ไก่สอนแล้วมึงแน่
หนักแม่ไก่สอน
ปื๊ดเนาะ อ่อนซ้อนแท้เด้ ปูจังได๋คือคักคือแน่แท้ อันนี้เหลือคู่แล้วเทใส่ถุงแม่นบ่
จ้า เหลือคู่เลยเอาใส่ถุงมุ้งค่ะ นี่ของยายนะค่ะเนี่ย
นั่นก็เหลือคู่
เหลือคู่คือกัน
ยายเพ็งมา
ยายนะ
เดี๋ยวดู
ใส่ของ
เหลือคู่คือกัน
โอ้ยยกบ่แขนพ่อ โอ้ยยกบ่แขนพ่อ
อีพ่อ
หลายคักซะ
กัน อันนี้คู่ใส่ติเนี่ย ใส่
จ้า ใส่คู่นะ
ได้คือได้แต่ปูใหญ่
เอาเพิ่นขีดเอาแต่หยวกปูใหญ่เนาะ
นี่ นี่ ป้า อ่อนซ้อนแท้เนาะ
โอ้ คุณมาอีกค่ะเนี่ย
หลายเนาะ
แล้วก็มัน
เอา มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแยะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ่อนซ้อน <laughs> ได้คักได้แน่หลาย ผู้ข้าก็สอน ผู้ข้าตกขุมปูบ่ลุก
ตกขุมปูลุกบ่ได้ค่ะ
ขอเบิ่งหน้าแหน่ ขอเบิ่งหน้าแหน่ ขอเบิ่งหน้าผู้ก่นปูเก่งแหน่ โอ้ย มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแยะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ยายสินตกขุมปูแล้วลุกบ่ได้ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้
ค่ะ เบิ่งปูดูค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีด้วยเด้อค่ะ
อำเภอมันจาเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ย อ่อนซ้อน